สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนกซังพลอของเราอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ น้ำในโลกเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิด น้ำบาดาล น้ำบ่อ น้ำประปา น้ำ RO เราจะเลือกใช้น้ำอะไรมาใช้ผสมน้ำยาสเปรย์แล้วจะมีปัญหาคุณตรวจสอบยังไง เดี๋ยวผมนกซังพลอของเราเล่าให้ฟังนะครับ เรามาว่าถึงตัวแรกก่อนตัวน้ำบาดาลน้ำบ่อ ตัวน้ำบาดาลเนี่ยจริงๆแล้วเราพอพูดถึงน้ำบาดาลใช่ไหมเราก็พอจะนึกภาพออกว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในเยอะแยะมากมาย จะเป็นแบคทีเรียจุลินทรีย์อะไรต่างๆเยอะแยะเราเรียกรวมว่าเป็นน้องแบคทีเรียก็แล้วกันเขาจะได้น่ารัก ในน้ำยาสเปรย์เนี่ยมันจะมีเรียกว่ามีน้ำเนาะกับน้ำยาเนาะก็มาผสมกันใช่ไหมเวลาผสมกันเนี่ยมันต้องมีน้ำประสานไอ้น้ำประสานเนี่ยเขาเรียกว่า emulsifier ไอ้ตัวน้ำยาประสาน emulsifier เนี่ย มันรสชาติอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าน้องแบคทีเรียชอบกิน พอน้องแบคทีเรียกินไอ้น้ำยาประสาน emulsifier ไปแล้วเนี่ยมันคือน้ำกับน้ำยาเนี่ยแทนมันจะผสมกันใช่ไหม มันก็แยกตัวจากกันนะพอแยกออกจากกันปั๊บ คุณสมบัติความเป็นน้ำยาเนี่ยมันลดลง คุณสมบัติในการลดอุณหภูมิ คุณสมบัติในการเคลือบผิวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลดลง เพราะเวลาไปฉีดงานเนี่ยบางทีเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยบางทีมันจะกระดำกระด่าง บางทีก็ ติดจุดที่ไม่เคยติดก็จะติด จุดที่ไม่เคยมีปัญหาก็จะมีปัญหา คือแบคทีเรียเนี่ยพอมันกินมันมีอาหารปั๊บเนี่ยมันจะสร้างบ้าน เราจะเห็นว่าที่แม่พิมพ์เนี่ยผิวมันเนี่ยมันจะเป็นเมือกเมือกไอ้นั่นแหละบ้านของแบคทีเรียมันเกิดขึ้นมาแล้ว และถ้าเกิดแผนกแม่พิมพ์บอกว่าโอ้อาจารย์ ในท่อเนี่ยในท่อ cooling เนี่ยในท่อหล่อเย็นเนี่ยมันเจอเมือกเมือกด้วย อันนี้มันอะไรไอ้นั่นไม่ได้นะไอ้นั่นแสดงว่าในท่อเนี่ยมันต้องมีจุดไหนที่จริงๆมันรั่ว แล้วน้องแบคทีเรียเขาเข้าไปทำรังเพิ่มเติม วิธีการแก้ไขเนี่ยถ้าแก้ไขเนี่ยคือแก้ไขเฉพาะหน้าอาจจะไม่ยาก อาจจะใช้เรื่องของการผสมน้ำยาให้มากขึ้น ไอ้จุดที่มันมีปัญหาอาจต้องจี้อะไรต่างๆให้มันนานขึ้นมากขึ้น แต่ที่เป็นการแก้ชั่วคราว ถ้าแก้ถาวรก็ต้องไป แก้ที่ระบบเนาะข้อ 2 น้ำประปา เราลองใช้น้ำประปาเนี่ยคือน้ำประปาเนี่ยก็เรียกว่าเกรดดีขึ้น เขาใช้ คลอรีนในการฆ่าเชื้อ จริง ๆ แล้วเนี่ยคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาที่เขาเติมมาแต่ตั้งแต่ต้นทางนะจนมาถึงเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาคลอรีนเนี่ยถ้ามันมีในระบบมากๆ มันจะไปทำให้เวลาเราฉีดชิ้นงานออกมาเนี่ยชิ้นงานอลูมิเนียมมันจะมีผิวมันจะไม่เรียบ100%อยู่แล้วผิวมันตะกุกตะกักคลอรีนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมาค้างอยู่ที่ผิวตะปุ่มตะป่ำบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดการสภาพเป็นกรดงานที่ฉีดออกมาเนี่ยมันจะดำเป็นจุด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 อันนี้งานช่วงนี้ที่ฉีดผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ปรับน้ำยาสเปรย์ไม่ได้ปรับอะไรเลยทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่ทำไมงานช่วงหลัง ชิ้นงานเราเป็นจุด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 อยู่ที่ผิว ก็เพราะตัวคลอรีนเนี่ยมันขึ้นมา แต่นอกจากน้ำประปาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีจุดดำลองสังเกตคลอรีนมักจะมาด้วย เราก็ไปแก้ไขที่ระบบลดคลอรีนลงเนาะ โอเค ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ระบบน้ำ RO น้ำ RO เนี่ยเรารู้แล้วมันเป็นระบบที่ดีอยู่แล้ว แต่ระบบน้ำ RO เนี่ยปกติแล้วเนี่ย RO เขาจะไม่ได้ตั้งที่ข้างๆเครื่องใช่ไหมเขามักจะตั้งที่ นอกอาคารนอกตึกเนาะแล้วก็เดินท่อ piping มาที่เครื่อง die casting ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีระยะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องมีทำถังพัก เก็บน้ำ RO แล้วก็จ่ายมาที่เครื่อง die casting จุดที่ต้องระมัดระวังไอ้จุดแรกเนี่ยก็ ทั่วไปอยู่แล้วเรื่องท่อบางทีท่อมันเดินมาท่อมีสนิมนู่นนี่อันนี้คอยตรวจสอบ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับน้ำ RO โดยตรงเนี่ยคือพอออกจากเครื่อง RO มาอยู่ในถังสำรอง ถังสำรองเนี่ยเราก็ใช้ไปเรื่อยๆทุกวัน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 ใช่ไหม เวลาเราบางทีเราไปล้างทำความสะอาดเราไม่ล้างทำความสะอาด membrane ล้างทำความสะอาดระบบ RO แต่ถังกรองเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆน้ำมันใช้ไปเรื่อยๆข้างในเนี่ยมันระเหย พอระเหยปุ๊บความเข้มข้นไอ้พวกสารที่มันตกอยู่ข้างในอะมันตกตะกอนตะกี้คลอรีนในน้ำประปาที่เราพูดถึงเนี่ยตัวเนี้ยในนี้ก็มีเหมือนกันค่าคลอรีนตอนที่ทำ RO ตอนแรกมาเนี่ยค่าคลอรีนเขาได้มาตรฐาน แต่เมื่อคลอรีนตกตะกอนอยู่ในถังนานๆนานวันเข้าความเข้มข้นมันเปลี่ยนไปพอความเข้มข้นมันเปลี่ยนไปค่าคลอรีนมันสูงขึ้นพอเราไปฉีดงานก็มีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นกับน้ำ RO เนี่ยระบบฟิลเตอร์ระบบถังสำรอง reserve tank นะ reserve tank หรือว่าระบบท่อก็เป็นส่วนจะต้องระมัดระวังไม่ว่าเราจะเป็นใช้น้ำบาดาลน้ำบ่อน้ำประปาน้ำเอาไม่ว่าจะใช้น้ำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำ การตรวจคุณภาพน้ำคือเราจะตรวจอะไรบ้างพารามิเตอร์ตัวไหนบ้างอันนี้มันก็แล้วแต่ความซีเรียสของอุตสาหกรรมของโรงงานของลูกค้าแต่ละที่เนาะ ถ้าเราพูดถึงตัวทั่วๆไปก็แล้วกันทั่วๆไปแล้วก็พูดวัดถึงตัวค่าการนำไฟฟ้านะตัว EC ตัวความกระด้างของน้ำเนาะตัว hardness แล้วก็ตัวพวกสารแขวนลอยหลักๆ3ตัวนี้ยังไงเราต้องเช็คกันแล้วก็ อุปกรณ์ที่เช็คก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับไม่ยาก อย่าลืมแล้วก็ตรวจสอบตรวจสม่ำเสมอนะครับก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เกี่ยวกับของการเลือกใช้น้ำ ในการเอามาผสมกับน้ำยาสเปรย์นะครับท่านใดมีคำถามต้องการจะสอบถามทิ้งคำถามไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วพบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เราพบกันแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ